จะ เอาละครับเดี๋ยวเช้านี้นะครับเราจะไป กินกาแฟกันแบบชีวิตปกติที่เราได้ออกไปกินกาแฟในวันหยุดนะวันนี้เป็นวันเสาร์นะครับหลังจากที่เราใช้ชีวิตในช่วงโควิดกินกาแฟชงกันมานานส่วนเราจะไปไหนยังไงอะไรยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน คนที่ดีใจที่สุดเลย
Super
โอมาคาซีทไม่ยอมนั่งนะ เราอะ เอาแม่บอกโปรแกรมหน่อยเช้านี้เราไปไหนบ้าง
ไปซื้อข้าวเหนียวไก่ทอดครับ
ซื้อข้าวเหนียวไก่ทอดให้ใคร
ไอ้บัง
แล้วก็
ไปกินกาแฟ
ไปกินกาแฟ ปกติ2 เดือนที่ผ่านมากินกาแฟอะไรเราอะ
กาแฟชงที่บ้าน
เลือกยี่ห้อไหมกาแฟชงเลือกยี่ห้อไหม
ไม่เลือกเอาที่มี
ดีมากงั้นเดี๋ยวฉันจะให้รางวัลเธอฉันจะพาเธอกินกาแฟที่เธออยากกิน เอาเป็น
มีคาเบอร์รี่นะคะ
เอาอเมริกาโน่ไซส์
คิ้วๆเลย
จริงๆตอนนี้เขานั่งทานในร้านได้แล้วใช่ไหมแม่ แต่ว่าเขาก็แบบเป็น social distancing อยู่นะเว้นระยะห่างแต่เราเอาปลอดภัยเราได้ทูดีกว่านะครับ
เย้
แล้วก็บริการ Delivery ก็ยังมีอยู่นะแต่ว่าเข้าร้าน Starbucks นี่ต้องสแกนด้วยนะเมื่อกี้ใครจะเข้าไปนั่งกินข้างในต้องสแกนด้วย
โอ้
เอาได้กาแฟแล้วโอมาได้อะไรลูก
ได้อะไรออกมาโชว์ ไม่ใช่
โอมาจะอมแก้วกาแฟเล็กแล้วโอมาได้ขนมนะเดี๋ยวเราก็กลับไปกินที่บ้านเราสบายใจ เป็นการฉลอง ปิดยอดขายแหนมเนือง
ร้อยล้าน
100 ล้าน
วาย
โอเคถึงบ้านแล้ว ทีนี้เนี่ยเราตัดวิดีโอให้ดูกันนะครับว่าแบบมันไปไหนบ้างเนาะหลังจากที่ เรา ทำแหนมเนืองขาย ก็ประมาณเกือบเดือนได้นะเดือนหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ทำแหนมเนืองขายประมาณเดือนหนึ่งนะครับ คือจะบอกว่า ในช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยมันก็จะตึงเครียดสำหรับทุกคนนะ รวมไปถึงเราด้วยนะครับบางทีเราไปโฟกัสที่ว่า เฮ้ย เราจะทำยังไงให้มัน survive คือเรากลัวแต่รายได้ที่มัน income แต่จริงๆคือเราก็มีเงินเก็บถ้าเราบริหารจัดการดีๆผ่อนชำระหนี้สินไปมันก็คิดว่าน่าจะรอดเดือนที่4เนี่ย
ใช่
กำลังจะหมดละในส่วนของการผ่อนชำระหนี้สินผมว่าน่าจะเจรจากันได้ถึง ในเช้านี้คุณพ่อก็เลยพาคุณแม่กับโอมาไปกินกาแฟเพราะว่าเธออยากกินกาแฟมาก
ใช่ค่ะ
อยากจริงๆอยาก feel คือกาแฟแม่งก็เหมือนกันแหละแต่ feel ของการใช้ชีวิตแบบ normal เราใช้ new เกินไป new แบบที่เราไม่ได้ตั้งใจ new แบบความกังวลฉะนั้นมันจะเกิด pressure เกิดความเครียดกับครอบครัวนะครับ เราก็ไม่มีเวลาให้ลูกในตลอดระยะเวลาเดือนหนึ่งเช้านี้เป็นไงบ้าง
ผ่อนคลายดีค่ะ
ผ่อนคลายดีไหมดี
ดีมาก
โอเคงั้นเราไม่ขายแล้วแหนมเนืองก็บอกให้รู้นะครับคือจะทำตามออเดอร์อย่างเดียวนะครับแล้วก็ เช้านี้เนี่ยต้องก็เลยถือโอกาสพาขับรถเล่นด้วยไปลองดูว่าเมื่อวานเราเติมน้ำมันนี่บางจาก บาง E10 นะครับเป็นดีเซล E10 นะครับซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นน้ำมันที่ราคาถูกกว่าน้ำมันดีเซลปกติอยู่ตั้ง3บาทกว่าเนี่ยนะครับ
ลิตรละ17.44
ใช่นะเนี่ยใครที่เป็น HiDieselE Club อย่างเงี้ยนะครับหรือใครที่เติมน้ำมันอยู่ก็ไปลองใช้ดูนะครับวันนี้ก็เลยพาขับรถเล่นวนขึ้นสะพานภูมิพลไปกาญจนาภิเษกด้วยเพราะว่าโอมาเขาชอบ
ชอบดู
นั่งรถคือถ้าเลี้ยวออกจากบ้านแล้วเลี้ยวกลับทางเดิมเนี่ยโวยวายเลยรู้ทันทีนะครับแล้วก็กลับมาถึงบ้านก็ได้รับสติกเกอร์ตัวนี้ด้วย นี่ สติกเกอร์ของพี่บีนะครับขอบคุณพี่บีด้วยที่ส่งสติกเกอร์มาให้นะของน้อง ลูกพี่บี <laughs> นะทำสติกเกอร์ใน die cut ก็เป็นตัวนี้นะครับ
น่ารักมากนะคะ
ใช่ใครสนใจก็สั่งได้นะ
ใช่
ก็เอาไปติดมือถือติดเคสโทรศัพท์อะไรเงี้ยได้ die cut มาแล้วเรียบร้อย
สั่งได้ที่อินสตาแกรม
มี Instagram ก็คือ @ เดี๋ยวขึ้นให้ @แสง pyo_64 เดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับ Instagram แล้วก็ ขอบคุณนะนี่ขอบคุณ นะ ขอบคุณไม่ใช่ขอบคุณบางจากนะลูกค้าไม่เข้านะครับแค่แนะนำเฉยๆนะขอบคุณภรรยา <laughs> ที่ให้ตังค์ไปเติมน้ำมันรถนะครับแล้วก็
อันนี้เราเติมเท่าไหร่คะ
เติมไปเราเติม500 ยุคนี้
เราได้กี่ลิตรเอ่ย
500นี่เราเติมได้
28
28.67 ลิตรนะครับแล้วก็เห็นว่าบางจาก E10 เนี่ยจะมีตัว เป็นส่วนผสมของน้ำมันที่ทำให้ เครื่องยนต์เผาผลาญได้ง่ายขึ้นหัวฉีดเผาผลาญได้ง่ายขึ้นแล้วก็ให้อัตราเร่งที่เร่งได้ดีขึ้นนะครับก็เลยพาไปขับรถดูก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแถมประหยัดเงินด้วยนะครับก็ถ้าโฆษณาจะเข้าไม่ติดนะจ๊ะพี่ไก่บางจาก
ใช่ อันนี้ไง
<laughs> ลงไปถึงนี่เลยขอบคุณเขยอีสานนะครับสั่งกันได้ข้าวปุ้นสำเร็จรูปนะครับแล้วก็อกไก่ยอพ่อพันธุ์ดีด้วยนะครับก็สั่งได้ที่เพจของโอมาฟู้ดนะเดี๋ยวขึ้นให้นะครับ
นี่ แล้วก็มีผลิตภัณฑ์อีกผลิตภัณฑ์หนึ่งสำหรับสาวๆดูแลผิวหน้านะคะ
ผลิตภัณฑ์ LerBeeyaH นะดูหน้าได้เห็นไหมหน้าใสเลย
คือ
นะครับขอบคุณ LerBeeyaH ด้วยเอาแล้วเรามาปิดคอนเทนต์วันนี้ที่เราพาไปขับรถเล่นกินกาแฟใช้ชีวิต normal จริงๆในวันเสาร์แบบนี้ในวันเสาร์เช้าฝนตกนะใช้เวลาออกจากบ้านไปประมาณ8โมงกลับมาถึงบ้านก็ประมาณ10โมง2ชั่วโมงนะครับเติมเต็มความสุขให้ครอบครัวในช่วงโควิดอย่างนี้ ในช่วงที่รัฐบาลกำลังจะคลาย Lockdown เฟสที่2อย่าลืมปรับ ตัวเองให้กลับมาสู่สถานการณ์ปกติในเรื่องของอารมณ์แล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมที่จะกลับมาลุยงานต่อนะครับตั้งสติแล้วก็อย่าลืมติดตามคอนเทนต์จากผมแล้วก็ทีมงานสามล้อพ่อซ่า แล้วก็ของครอบครัวเราด้วยเดี๋ยวจะพยายามทำคลิปวิดีโอลงเรื่อยๆนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขครับสำหรับวันครอบครัววันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับแล้วก็สู้ๆในสัปดาห์ต่อไปครับ